เรื่องสั้นๆ แต่เป็นบทเรียนที่โคตรจะยาว ตั้งใจฟังและไตร่ตรอง เต่าที่อยู่บนบกไม่มีวันวิ่งเร็วกว่ากระต่ายได้ แต่พอมันอยู่ในน้ำ มันเคลื่อนไหวได้เร็วกว่ากระต่ายในทุกครั้ง สิ่งนี้สอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อีกาพยายามล่าแกะเหมือนนกอินทรีแต่กรงเล็บของมันดันไปติดอยู่ในขนของแกะ สุดท้ายมันก็ตายโดยฝีมือของคนเลี้ยงแกะที่ผ่านมาเห็น ไม่ใช่นกทุกตัวจะเป็นอินทรีการเข้าใจจุดแข็งของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเอาชีวิตรอด วันหนึ่งเจ้ามดตัวหนึ่งคุยโวเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของมันกับช้าง โดยอ้างว่ามันสามารถยกของได้หลายเท่าของน้ำหนักตัวเอง อย่างไรก็ตามเมื่อช้างสะบัดดินไปโดนใส่ เจ้ามดก็จะถูกดินทับตกทันที สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ผิด อาจส่งผลร้ายแรงได้ วันรุ่งขึ้น ม้าได้ผ่านมาเจอกับอูฐในทะเลทราย และล้อเลียนโหนกของอูฐว่าน่าเกลียดโหนกไม่นูนเลยนัก แถมดำด้วย ขนก็ดกอีก แต่อูฐไม่สนใจคำดูถูกนั้น และเดินต่อไป ในที่สุดอูฐก็เดินข้ามทะเลทรายไปได้ ในขณะที่ม้าไม่เคยทำสำเร็จ และเดินผ่านไปอย่างมีชีวิตรอด การตัดสินคนอื่นจากเพียงแค่ภายนอก หรือคอมเมนต์ล้อเลียนคนอื่น โดยไม่ดูสารรูปตัวเอง ระวังตัวเราเองจะกลายเป็นคนที่ถูกหัวเราะเยาะแทน